คุณสังเกตคือวันนี้มีคนลอยหน้าลอยตาและไม่สะทกสะท้านว่าเฮ้ยจะมีการยุบพรรคซึ่งวันนี้มองว่าการยุบพรรคพรรคใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศมองว่าการยุบพรรคใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศเป็นเรื่องธรรมดาไปซะแล้วไม่มีใครที่มีความรู้สึกคุณสังเกตดูนะฮะคนที่มีอำนาจในรัฐบาลอู้หูหรือว้าวหรือโอ้โหหรือมีความรู้สึกว่ามันสำคัญแล้วนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ปกติแล้วในชาติบ้านเมืองเนี่ยการที่จะยุบพรรคการเมืองใหญ่ขนาดนี้และใหญ่เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติแล้วมันเป็นเรื่องที่ต้องมานั่งพูดคุยกันแล้วมันเป็นเรื่องที่ต้องมานั่งโฟกัสกันแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแต่นี่กลับกลายทุกคนในบ้านในเมืองเห็นเป็นเรื่องธรรมดาหมายโดยเฉพาะผู้มีอำนาจให้เป็นเรื่องธรรมดาแต่จริงๆเนี่ยมันตรงกันข้ามกันเลยนะครับสมมุติวันนี้พรรคที่จะโดนยุบซึ่งจริงๆตอนนี้ก็มีการเสนอเสนอยุบพรรคเพื่อไทยแล้วโดยคุณเรืองไกรเนี่ยนะครับในเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองด้วยเช่นกันถ้าวันนี้กกต.ชงให้ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคเพื่อไทยเป็นเรื่องที่ต้องว้าวไหมเป็นเรื่องที่โอ้โหมันกล้าทำนะอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยมันทำได้ยังไงมันมันต้องมีความคิดแบบเนี้ยนึกภาพฮะเขาเรียกว่าความคิดไม่ปกติแต่วันนี้พอยุบพรรคก้าวไกลซึ่งยื่นยุบพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคที่มีสสอันดับหนึ่งเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องธรรมดามากเลย ธรรมดาทั้งผู้มีอำนาจธรรมดาทั้งกระบวนการยุติธรรมกระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างที่ชงไปให้ถึงเป้าหมายที่ที่วางเอาไว้อันนี้เป็นเรื่องธรรมดามากเลยเหมือนพรรคการเมืองมันทำขึ้นง่ายๆถ้าสมัยก่อนเนี่ยการยุบพรรคการเมืองชักหนึ่งพรรคเนี่ยการยุบคือการถอนรากตัดโคนถอนรากเลยนะครับนั่นหมายความว่าพรรคการเมืองเหล่านั้นจะรีบอลกลับมาเพื่อที่จะเป็นพรรคการเมืองอีกครั้งหนึ่งยากมากๆครับยากมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหาสมาชิกนะทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นการสร้างเครือข่ายยากมากๆเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยใครโดนยุบพรรคเนี่ยก็คือจบแล้วไม่สามารถกลับมาได้ละเป็นการถอนรากถอนโคนพรรคการเมืองนั้นไปนึกภาพออกไหมฮะเพราะกฎหมายเนี่ยมันเขียนไว้นานแล้วถูกไหมแต่พอมายุคนี้สมัยนี้เอามึงยิ่งยุบมันเหมือนท้าทายอำนาจประชาชน นะยิ่งยิ่งยุบยิ่งโต ยิ่งยุบเครือข่ายสนับสนุนยิ่งมากขึ้น <laughs> มันกลับตาลปัตรกันเลยนะ นี่ถ้ามีชัยนะ เขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญในฉบับเนี้ยฉบับหกสิบมาเขียนในปีหกสิบเจ็ดเนี่ยเขาจะไม่เขียนอย่างนี้เลยนะ คุณดูดิฮะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ตรรกะของคนเขียนกฎหมายก็คือต้องการลงโทษพรรคการเมืองให้สาบให้สูญให้สิ้นไปเลยถ้าทำผิดกฎกฎกกตเนี่ยนะครับหรือทำผิดกฎหมายจนถึงขั้นยุบพรรคคือให้พรรคสาบสูญไปเลยคือง่ายๆคือถอนรากถอนโคนสั่งยุบพรรคก็จบแล้วไม่มีทางได้เกิดแล้ว เพราะการทำพรรคการเมืองมันต้องใช้เงินมหาศาลมันต้องใช้กำลังคนที่เยอะมากๆมันต้องรวบรวมความศรัทธาของประชาชนและมันทำได้ยากในรอบที่สองรอบแรกอาจจะสำเร็จด้วยความยากลำบากนึกออกไหมนี่คือแนวความคิดของคนเขียนกฎหมายนะคนเขียนกฎหมายก่อนหน้านี้นะเพราะฉะนั้นการยุบพรรคมันเลยมองว่าเป็นไม้หรือเป็นดาบที่แบบสั่งประหารชีวิตพรรคการเมือง ถอนรากถอนคนไปเลย ถือว่าจบนะครับไม่มี รีบอร์นกลับมาเกิดใหม่แล้วก็สร้างให้ใหญ่กว่าเดิมนี่คือความคิด โง่เง่าเต่าตุ่นของคนที่เขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญปีหกสิบ หรือกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ก่อนฉบับก่อนหน้านี้ที่คิดว่าการยุบพรรคคือการประหาร นะชีวิตของพรรคการเมืองให้สูญให้สิ้นไปซึ่งใช้กับปัจจุบันไม่ได้ครับ ใช้กับปัจจุบันไม่ได้เลย ปัจจุบันเนี่ยนะครับพอเราอำนาจประชาชนมันให้ไปแล้ว ประชาชนก็ตาสว่าง นะครับเพราะพรรคการเมืองมันอยู่ในที่สว่าง พอความเชื่อเหล่านั้นว่าให้ไปแล้วแต่โดนกลั่นแกล้งจากผู้มีอำนาจมันก็เกิดความท้าทายอำนาจของประชาชนที่มอบไปให้ผู้แทนเขาไปทำงานในสภา เสร็จปุ๊บเนี่ย พอเกิดความอยุติธรรมทางด้านความคิดและการกระทำเกิดขึ้นกับจิตใจของประชาชนเนี่ยมันมันเริ่มมีความความรู้สึกต่อต้าน ว่าความอยุติธรรมเหล่านั้นมันก็แค่บุคคลไม่กี่ไม่กี่คน นะครับที่กลั่นแกล้ง นะครับหรือพรรคการเมืองนะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามต้องการกลั่นแกล้งทางด้านการเมือง นะครับกับพรรคที่ได้รับความนิยมชมชอบจากประชาชนเสียงส่วนใหญ่ในประเทศเพราะมันเกิดความต่อต้านเหล่านี้ มันก็เกิดกระแสว่ายิ่งตีนะครับมันก็ยิ่งแข็งแรงขึ้นยิ่งยุบมันก็ยิ่งโตขึ้น มันก็เลยเกิดกระแสที่ว่าวันนี้เฮ้ย การที่มีกฎหมายยุบพรรคการเมืองเนี่ย ยุบเพื่อ ถอนรากถอนโคนตัดตอพรรคการเมือง นะครับประหารชีวิตพรรคการเมืองนั้น กลับกลายไม่ใช่ กลับกลายเป็นอีกนัยยะหนึ่งเลยว่าเฮ้ยการประหาร นะครับหรือการ ตัด นะครับต้นตอพรรคการเมืองนั้นเนี่ยให้สูญให้สิ้นไปเนี่ยกลับกลายเป็นการตัดเพื่อต่อยอดให้เขาโตขึ้นนะฮะเป็นการประหารชีวิตเพื่อให้เขาเกิดนะครับกำเนิดเกิดพรรคการเมืองใหม่ ที่มันใหญ่กว่าเดิม ที่ทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยพรรคการเมืองนี้ เราศรัทธาจริงๆเพราะอุดมการณ์เนี่ยเหมือนเดิม จะก่อนยุบพรรคจะหลังยุบพรรค นะครับอุดมการณ์เหมือนเดิม แล้วแน่นอนอุดมอุดมการณ์เหล่านี้มีการสานต่อจากรุ่น ต่อไปอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งนะครับ หมุดหมายเหมือนเดิมเลยคือทำเพื่อประชาชน คือเขามองว่าเฮ้ยอย่างน้อยก็มันก็ดีกว่าพรรคอื่นที่ ตบัดสัตว์กลืนน้ำลายตัวเองนะครับ หรือเปล่านี่คำถามมันอย่างนี้เกิดการเปรียบเทียบทันทีนะครับเกิดเกิดการเปรียบเทียบทันที ถึงถึงความเป็นมาเป็นไปเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นความศรัทธาไม่ได้สร้างกันวันเดียว ความศรัทธาไม่ได้สร้างกันสองวัน ความศรัทธามันเกิดจากความความเชื่อก่อน ความเชื่อว่าพรรคการเมืองเหล่านี้เป็นที่พึ่งเราได้ พรรคการเมืองเหล่านี้อย่างน้อยมันไม่มันไม่กลับหลังหันและโกหกเราหรอก หรือพรรคการเมืองเหล่านี้มันไม่มีวันทอดทิ้งเราหรอก นี่คือเกิดความเชื่อ พอเกิดความเชื่อความศรัทธามันเริ่มตามมานะฮะพอความศรัทธามันเริ่มตามมาความนี้ จะพูดอะไรมันก็เอ้ยมึงบ้าหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ทำไมโอ้โหมีแต่นะครับกระแสความเชื่อและความศรัทธามันเริ่มลุกลามไปในทุกเพศทุกช่วงทุกอายุสังเกตนะครับวันนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่แล้วนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวครับ ถ้าผู้มีอำนาจยังไม่ตัดตอนตัดตอนนะตัดตอนตัดตอนตอนนี้นะ ถ้าปล่อยไว้อีกปีนึงอ่ะกระแสเหล่านี้จะเอากันไม่อยู่แล้วจะไม่สามารถเบรกกระแสพรรคก้าวไกลได้แล้ว นะครับ เลยต้องเอาซะก่อนเอาแบบอย่างนี้แหละนะครับพรรคอื่นที่เคยสนับสนุนหรือเคย เอออห่อหมกในการที่จะแก้หนึ่งหนึ่งสองที่เขาจะโจมตีกันตอนนี้ก็ไม่ต้องดึงลากเข้าไปข้องเกี่ยวเอาแค่พรรคก้าวไกลคนเดียวพรรคเดียวก็พอเห็นไหมฮะ จริงๆก็นะครับถกกันมาด้วยกันหลายเวทีแต่วันนี้ทำไมโดนแค่พรรคก้าวไกลพรรคเดียวนี่มีคำถามจากประชาชนแน่นอนคำถามเหล่านั้นมันซ่อนคำตอบไว้ภายในอยู่แล้วครับว่าอ๋อมันแกล้ง มันกลั่นแกล้งทางด้านการเมือง นะครับเอาอะไรไปล้มเจ้า เอาอะไรไปล้มเจ้าไปมือสองมือทุกคนนะครับมีความเชื่อและมีความศรัทธานะครับในสถาบันพระมหากษัตริย์กันอยู่แล้วมันปฏิเสธกันไม่ได้เขาก็พูดปากแตกโดยเฉพาะคุณทิมพิธาก็พูด ล้มล้างตรงไหน คุณทิมพิธาก็บอกว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยนะครับ พระมหากษัตริย์อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างคุณทิมพิธาก็พูดเอง นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเป็นอดีตหัวหน้าพรรคเขาก็พูดเองเขาก็ยืนยันในหลายเวทีผมก็งงในจุดตรงนี้ นะครับไอ้คนที่มีความเชื่อว่าโอ้นะครับเหมือนปีห้าหกห้าเจ็ดว่ามีคนจะลอบทำร้ายนะคนที่เรารักคนที่เราศรัทธาจนทำให้หายนะมาสู่ในเมืองไทยคุณเห็นไหมฮะตั้งแต่ปีห้าเจ็ดมาเนี่ยเป็นไงฮะหลังยึดอำนาจมาเป็นยังไงฮะเป็นไงฮะ <laughs> ดีขึ้นไหมประเทศดีขึ้นไหม หลังจากที่ ยึดอำนาจมา และเสร็จปุ๊บคืนอำนาจให้กับประชาชนตอนนี้คืนอำนาจได้ประมาณจะปีนึงแล้วยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลย เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเป็นสิ่งที่เราต้องคิดแล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ย เอ่อเราจะให้คนอื่นมาจูงจมูกน่ะนะครับมันมันมันผิดยุคผิดสมัยแล้วนะครับเพราะข้อมูล ทุกสิ่งทุกอย่างประชาชนนะครับรับรู้ได้ด้วยตัวเองและมีวิจารณญาณในแต่ละคนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นบรรทัดฐานที่แบบถูกต้องกันอยู่แล้วอ่ะนะไม่มีใครต้องมาจูงจมูกใครไม่ต้องมีใครมาเสี้ยมใครนะครับทุกคนเนี่ยมีความคิดเป็นของตัวเองหมดนะครับเออ เพราะฉะนั้น ก้าวย่างต่อไปต่อไปจากนี้ ที่ผู้มีอำนาจจะทำ ก็ส่งบรรดานักร้องทั้งหลายนะครับแน่นอนตอนนี้เนี่ยเรื่องอยู่ในปปชใช่ไหมครับสำหรับ สี่สิบสี่ สสที่ยื่น แก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเป็นดาบที่สองดาบแรกเนี่ยยื่นยุบพรรคโดย องค์กรอิสระกกต.ชัดเจนอยู่แล้วนะครับกกต.ทำงานอย่างขมักเขม้น กกต.ทำงานอย่างรวดเร็วตอนนี้กกต.เนี่ยจะเร็วมาก <laughs> นะจะหาที่ติไม่ได้นะครับวันนี้ประธานกกต.ก็แน่นอนนะขับเคลื่อนนะครับยังเหลือแต่วาระที่โอเควันนี้ถ้าศาลรัฐธรรมนูญนะครับ หยิบยกเรื่องนี้มารับเรื่องนี้ เสร็จปุ๊บเนี่ยกระบวนการในการพิจารณายุบพรรคเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเกินไม่น่าจะเกินสองเดือน นะจะมีคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะออกมา ว่าตกลงเนี่ยนะฮะจากเอกสารหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะเป็นอันเชื่อได้ว่า นะหรือไม่มีน้ำหนักพอนะครับ จะวินิจฉัยไม่น่าจะเกินสองเดือนพอหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องที่อยู่ในปปชในเรื่องของสี่สี่สสนะครับก็ผมว่าจะตามมาเป็นดาบที่สอง ซึ่งคุณดูนะครับ มันจะสอดคล้องกันแล้วนะว่าตอนนี้โดนเตะตัดขาโดนเตะตัดขาโดนพูดง่ายๆกองทัพโดนโจมตีก่อนที่จะไป เจอข้าศึกเสียด้วยซ้ำเนี่ยข้าศึกอยู่ข้างหน้าก็คือสนามเลือกตั้งใหญ่นะอบจสวงสวอะไรก็แล้วแต่ที่บอกส้มทั้งแผ่นดินนะจะมีการตระเตรียมจะมีการความพร้อมเหล่านี้เนี่ยนะครับมันก็เริ่มที่จะนะครับมีปัญหาละเพราะมันโดนโจมตีแล้วมันโดนโจมตีจากเนี่ยฮะ คำตัดสินศาล ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่คอยมาให้เกิดความภาวะพะวง เอ่อเกิดขึ้น นะครับเออ เพราะฉะนั้นอ้าว วันนี้ หลายคนก็เป็นกำลังใจให้ นะครับเอ่อพรรคก้าวไกลกันหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะฮะเออสวัสดีทุกคนนะครับ อืม เช้านี้ก็ยังคงคุยกันเรื่องนี้กันไม่จบไม่สิ้นนะครับแล้วก็มีการโฟกัสไปว่าไอ้ตกลงกรรมการบริหารพรรคเนี่ยนะครับจะมีใครที่จะสิ้นสภาพในกรณีที่โดนยุบพรรคบ้างอะไรประมาณนี้ฮะคร่าวๆอยู่ประมาณเก้าคนทีนี้ เหมือน จำสมัยอนาคตใหม่ได้ไหมฮะสมัยอนาคตใหม่เนี่ยคือคือมีเขาเรียกว่ามีนักกฎหมายพยายามชี้แนะว่าเฮ้ยก่อนที่จะศาลเนี่ยจะ วินิจฉัยออกมาเนี่ย เกมที่ก้าวไกลจะพลิกเพื่อที่จะให้เกิดความเสียหายน้อยลงเนี่ย มันสามารถทำได้นะ นั่นหมายถึงว่าใน ส่วนของกรรมการบริหารพรรคเนี่ยนะครับที่ ตนเองเนี่ยเป็นสสบัญชีรายชื่ออยู่เนี่ยนะครับอยู่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ประมาณกรรมการพรรคชุดนี้นะปัจจุบันนี้นะถ้าเป็นกรรมการพรรคจะเป็นสสบัญชีรายชื่อไม่น่าจะเกินเจ็ดคนอ่ะ ถ้า ตอนนี้นะครับ ศาลยังไม่วินิจฉัยอ่าสมมุติศาลวินิจฉัยอีกสองเดือนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยสูตรหนึ่งที่ทำให้พรรคเกิดความเสียหายน้อยที่สุดเนี่ยครับก็คือให้กรรมการพรรคที่เป็นสสบัญชีรายชื่อลาออก นะครับลาออกเพื่อนะครับให้สสบัญชีรายชื่อลำดับหลังเนี่ย เถิบขึ้นมาแทน เถิบขึ้นมาแทนนะครับเถิบขึ้นมาแทนก่อนที่ศาลจะวินิจฉัย ฉะนั้นเนี่ยพอศาลวินิจฉัยว่าเจ็ดคนนี้ที่ลาออกจากสสบัญชีรายชื่อไปแล้วนะครับอ่า สิ้นสภาพ ก็ไม่ได้ทำให้อ่าความเป็นสสบัญชีรายชื่อสิ้นสภาพตามไปด้วยเพราะว่ามันมีการลาออกจากสสบัญชีรายชื่อและมันทำให้ลำดับถัดไปเนี่ยเถิบมาแทน แต่ถ้าไม่ได้ใช้ใช้สูตรนี้นะก็คือไม่ลาออกจากสสบัญชีรายชื่อและเป็นกรรมการพรรคด้วยนั่นหมายความว่าพอศาลวินิจฉัยเสร็จปุ๊บยุบพรรค ความเป็นกรรมการพรรคก็สิ้นสุดความเป็นเขาเรียกว่าสสบัญชีรายชื่อนะครับก็สิ้นสุด และไม่สามารถเถิบนะสสบัญชีรายชื่อในลำดับต่อไปมาแทนตัวเองได้นั่นหมายความว่าก็เกิดความเสียหายและสสหายไปแล้วเจ็ดคนนะครับเนี่ยแต่ต้องดูนะครับว่าว่าว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นไหมจะมีการเถิบ นะอันดับของสสบัญชีรายชื่อตามที่ผมพูดหรือเปล่านะครับนั่นก็ต้องดูกันเพราะว่าบทเรียนจาก สมัยอนาคตใหม่ก็นะเห็นได้ชัดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับอ้าวถามสมัยอนาคตใหม่คุณคิดว่า อนาอนาคตใหม่โดนกลั่นแกล้งไหม โดนกลั่นแกล้งทางด้านการเมืองไหม เออ นะครับถามเล่นๆอนาคตใหม่สมัยอนาคตใหม่คุณคิดคิดว่าอนาคตใหม่โดนกลั่นแกล้งทางด้านการเมืองไหม เออกลั่นแกล้งไหม เออแล้วนี่มาก้าวไกล นะครับโดนกลั่นแกล้งทางด้านการเมืองไหมหลายคนก็บอกเดาเอ้าแล้วหลังจากนี้เนี่ยนะครับพรรคใหม่เนี่ยพรรคเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะ ไอติมก็บอกแล้วเนี่ยนะครับว่าโอเคมีการคุยกันแล้วมีการตระเตรียมพรรคใหม่เอาไว้แล้วนะครับแต่ว่านั่นแหละประชาชนก็ต้องถามอีกอะว่าพรรคใหม่ชื่อพรรคอะไร ตอนนี้ยังอุบเอาไว้แต่พรรคใหม่ มันเร็วเกินไปที่จะพูดอะพูดกันง่ายๆนะสำหรับไอติมก็คิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าไอไอติมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าตราบใดที่ศาลยังไม่วินิจฉัยเนี่ยนะครับมันก็คือยังมีโอกาสไงนึกออกไหมเออเพราะฉะนั้นกับการที่จะเปิด ชื่อพรรคใหม่นะครับว่าชื่ออะไรเนี่ยมันเร็วเกินไป มันเร็วเกินไปนะครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ